ทุกคนเคยโดนคำพูดของคนรอบข้างในด้านแย่บ้างไหมคะ เป็นคำถามที่ทำให้ทุกคนย้อนกลับไปคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาในอดีต ไม่ว่าจะเป็นช่วงวัยรุ่นหรือวัยทำงาน ทุกคนก็ต่างล้วนเจอกับคำพูดที่ส่อเสียดหรือรุนแรงกระทบจิตใจ เป็นคำพูดที่คนพูดตั้งใจหรือไม่ตั้งใจพูด แต่คนฟังย่อมเก็บมาคิดเล็กคิดน้อยเก็บมาใส่ใจ ซึ่งคนที่พูดเขาไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้ว มันก็อยู่ที่ตัวเราจะจัดการกับคำพูดเหล่านั้นยังไง ให้ไม่เป็นทุกข์กับตัวเราเอง ไม่เก็บคำพูดเหล่านั้นมาใส่ใจ หรือเก็บมาคิดเล็กคิดน้อย เพื่อนๆพี่ๆรู้จักคน toxic ไหมคะ toxic ก็คือบุคคลที่แสดงพฤติกรรมเชิงลบต่อคนใกล้ตัว หรือแสดงพฤติกรรมใดๆ ที่ทำให้เสียบรรยากาศ หรือทำให้คุณสับสน วิตกกังวล และเครียดซ้ำๆ และสาเหตุเกิดจากพฤติกรรมของคน toxic มีที่มาจากความรู้สึกภาคภูมิใจในตนเองต่ำ และปัญหาสุขภาพจิต เช่นโรคบุคลิกภาพหลงตัวเอง การบาดเจ็บในวัยเด็ก หรือปัญหาส่วนตัวอื่นๆ ที่ฝังรากลึกในจิตใต้สำนึก จนแสดงพฤติกรรมเป็นพิษ เพื่อหลีกเลี่ยงความรู้สึกผิด หรือความละอายใจต่อตนเอง เพราะฉะนั้นวิธีการรับมือจากคน toxic คือ ตั้งสติ สงบสติอารมณ์ และค่อยๆถอยห่าง หาอะไรทำ แล้วก็กลับไปคุยด้วยอย่างมีสติ และการที่เตยยกเรื่องบุคคล toxic มาเพราะการปล่อยวางคำพูดของคนรอบข้าง ก็รวมถึงการปล่อยวางจากคำพวกคน toxic เหล่านี้ได้เหมือนกัน และวิธีรับมือของตัวเตยเองนะคะ ก็คือหาอะไรทำ ฟังเพลง ดูหนัง หรือทำงาน เตยอยู่ในวัยเรียนที่ต้องไปโรงเรียนทุกวัน เจอคนรอบข้างเยอะแยะ ก็ไม่แปลกที่จะโดนคำพูดของคนรอบข้างในด้านบวกหรือด้านลบ เตยขอยกตัวอย่างนะคะ ทุกวันเตยจะต้องไปพบปะกับเพื่อนๆในห้องทุกวัน เพื่อนๆในห้องไม่ค่อยชอบเตย เพราะเมื่อก่อนเตยก็เคยมีเพื่อนกลุ่มใหญ่ แต่ต้องแตกแยกตัวออกมาเพราะคำพูดของตัวเอง ซึ่งเพื่อนๆกลุ่มนั้นเขาไม่ชอบก็เลยพากันแยกตัวออกจากเตย พากันพูดส่อเสียดเป็นประจำ ตอนนั้นเตยเจ็บปวดสุดๆ เพราะคำพูดที่ส่อเสียดของเพื่อนๆ ทำให้เตยเก็บมาคิดเล็กคิดน้อย ใส่ใจกับคำพูดเหล่านั้นจนไม่ทำอะไร เหม่อลอยกับคำพูด ตอนนั้นเตยทรมานใจมากๆ เตยลองคิดค้นไปใน Google Google บอกว่าให้ลองหาอะไรทำ ไม่ทำให้ตัวเองว่าง เตยเลยเปิดฟังเพลงอะไรทำ ฟังเสียงสั่งจิตใน YouTube ช่วงนี้เตยติดฟังเสียงสั่งจิตมากๆ เสียงสั่งจิตคือการฟังแล้วอาการที่คิดฟุ้งซ่านออกจากจิตใต้สำนึก ทำให้หัวโล่งเบาสบาย จิตใต้สำนึกคือทางแพทย์ทางยา ทำให้ ที่บำบัดตัวเองได้เสียงสั่งจิตเหล่านี้มีหลายแบบ เช่น เสียงสั่งจิตปล่อยวางความเครียดสะสม เสียงสั่งจิตสร้างความคิดพลังบวก และเสียงสั่งจิต สร้างจิตใจให้เข้มแข็ง เสียงสั่งจิตเหล่านี้คนที่พูดเขาจะพูดด้วยน้ำเสียงที่เบา ละมุน สร้างจินตนาการตามเสียงสั่งจิตเหล่านี้ ช่วงนี้เตยฟังทุกวันทำให้ความวิตกกังวลเหล่านั้นค่อยๆหายไป จริงๆมีวิธีแก้หลายวิธีนะคะ ในช่วงที่เตยคิดมาก เรื่องเพื่อนๆที่โรงเรียน ว่าตัวเองไปโรงเรียนไปเล่นกับใคร จะอยู่ยังไง ทำยังไงถึงจะไม่โฟกัสกับเพื่อนๆกลุ่มนั้น เตยลองไปปรึกษาคุณแม่ วันนั้นคุณแม่ก็ให้คำปรึกษาเตยเยอะมากๆ แม่บอกว่าหนูไม่ต้องไปสนใจใคร อยู่กับตัวเอง หนูก็ตั้งใจเรียนของหนูไป ไม่ต้องไปสนใจกับคำพูดของเพื่อนกลุ่มนั้น ถึงหนูไม่มีเพื่อน แม่เชื่อว่าหนูอยู่คนเดียวได้ อนาคตหนูต้องไปเจอกับสังคมใหม่ๆ หนูต้องเจอเพื่อนใหม่ หนูต้องเดินหน้า ตั้งใจเรียน ถ้าเขาไม่เล่นด้วย หนูก็อยู่ของหนู พูดให้น้อยลง ตั้งใจเรียน ทำเกรดให้มันสูงกว่าเพื่อนกลุ่มนั้น หลังจากที่เตยได้ปรึกษากับคุณแม่ ก็ทำให้เตยมั่นใจมากขึ้น กล้าที่จะอยู่คนเดียว ตั้งใจเรียนให้มากขึ้น พูดให้น้อยลง เพราะเราพูดมากก็ทำให้เรื่องมันมีมาก ขอยกตัวอย่างนะคะ การถูกบูลลี่เป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับใคร และคุณไม่ได้อยู่คนเดียวที่เผชิญกับปัญหานี้ การรับมือกับสถานการณ์อาจจะรู้สึกยาก แต่มีหลายวิธีที่คุณสามารถทำได้ เพื่อให้คุณรู้สึกปลอดภัยและดีขึ้น สิ่งที่คุณสามารถทำได้ บอกคนอื่น เล่าให้คนไว้ใจฟัง เช่น พ่อแม่ ครู เพื่อนสนิท หรือผู้ใหญ่ที่คุณเคารพ พวกเขาสามารถช่วยคุณหาทางออกได้ อย่าเก็บไว้คนเดียว การพูดคุยกับคนอื่นจะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้น และการได้รับกำลังใจ อย่าตอบโต้ การตอบโต้ กลับอาจจะทำให้สถานการณ์ร้ายลงไปอีก ลองหลีกเลี่ยงสถานการณ์นั้น หรือเดินออกไปจากที่นั่น ดูแลตัวเอง หาเวลาทำกิจกรรมที่คุณชอบ ออกกำลังกาย หรือพักผ่อนให้เพียงพอ เชื่อมั่นในตัวเอง จำไว้ว่าคุณมีค่า และคุณไม่ได้ทำอะไรผิด และการเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น การเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น เป็นเหมือนการแข่งขันที่ไม่มีวันจบสิ้นค่ะ เพราะคนต่างก็มีจุดเด่นและจุดด้อยที่แตกต่างกันออกไป การพยายามเป็นเหมือนคนอื่นจะทำให้เรา จะทำให้เราลืมที่จะเป็นตัวเอง ลองคิดดูนะคะว่าถ้าทุกคนเหมือนกันหมดในโลกใบนี้คงจะน่าเบื่อแค่ไหน การที่เราแตกต่างกันออกไป นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหลากหลาย ผลกระทบระยะยาว คำพูดที่ไม่ดีอาจจะฝังใจเราไปนาน แม้กระทั่งโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ตามนะคะ บางครั้งเราก็อาจจะไม่รู้ตัวเลยว่า พฤติกรรมหรือความคิดบางอย่างของเราเกิดจากอิทธิพลของคำพูดในอดีต การถูกวิจารณ์หรือดูถูกซ้ำๆอาจจะทำให้เราขาดความมั่นใจในตัวเอง และกลัวที่จะลองทำอะไรใหม่ๆ วิธีรับมือจากและสร้างภูมิคุ้มกัน ฝึกคิดบวกหาสิ่งดีๆในชีวิตมาคิดบ้าง เช่นความสำเร็จเล็กๆน้อยๆหรือความรักจากคนรอบข้าง เรียนรู้ที่จะรักตัวเอง ยอมรับในข้อดีและข้อเสียของตัวเอง และให้กำลังใจตัวเองเสมอ ตั้งเป้าหมายในชีวิต การมีเป้าหมายในชีวิตจะช่วยให้เรามีแรงบันดาลใจ และไม่สนใจกับคำพูดของคนอื่น ฝึกการควบคุมอารมณ์ เมื่อรู้สึกโกรธหรือเสียใจ ลองหายใจลึกๆ หรือทำกิจกรรมที่ชอบเพื่อคลายเครียด สร้างป้อมปราการทางใจ เสมือน การสร้างเกราะป้องกันกับตัวเองจากคำพูดที่ไม่ดี โดยการสร้างเสริมสร้างความมั่นใจในตัวเอง และพัฒนาความคิดเชิงบวก การให้อภัย การให้อภัยไม่ได้ความหมายว่าเราจะลืมสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เป็นการปล่อยวางความโกรธแค้น เพื่อให้เราได้เดินหน้าต่อไป การให้อภัยตัวเองและผู้อื่นจะช่วยให้เรารู้สึกเบาใจและมีความสุขมากขึ้น การสร้างแรงบันดาลใจเราเรื่องราวของบุคคลที่ประสบความสำเร็จ แม้จะเคยเผชิญกับอุปสรรคมากมาย แชร์คำคมหรือข้อคิดดีๆที่เกี่ยวกับการเอาชนะความกลัวและการรักตัวเองและการที่เราแตกต่างกันออกไป นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหลากหลายค่ะ และเตยก็อยากจะเตือนใจเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่ฟังอยู่นะคะ ไม่อยากโดนแบบไหนอย่าทำแบบนั้นไม่ชอบแบบไหนอย่าทำแบบนั้น ก่อนจะพูดอะไรให้คิดดีๆก่อนพูดออกมาไม่ชอบคำไหน อย่าพูดแบบนั้นสรุป อันนี้เตยได้สรุปว่าถ้าเราคิดให้ดีก่อนพูดใส่ใจคำพูดเราให้มากกว่านี้คำพูดเหล่านั้นจะไม่ย้อนมาหาเราเองขอบคุณค่ะ